สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนเต้นเพลงงานการไม่ทำรำแต่ ติ๊กตอก นะคะ ก่อนอื่นเลย ยืนกลางขาพอประมาณประมาณนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของมือนะคะ มือให้เราใช้มือซ้าย เอามาจากตรงนี้แล้วก็ชักกลับไปด้านซ้ายแบบนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ นับหนึ่งโอเคไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยท่าที่สองให้ใช้มือขวาเนี่ยต่อยลงไปเฉียงเฉียงไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของมือ เสร็จแล้วตัวเราเนี่ยหันมาด้านซ้ายประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ก็คือหันมานิดๆนะ เสร็จแล้วมันจะมีขาด้วย ขานี้ให้เราแบบเนี่ยยกแล้วก็กระดกตูดขึ้นมาเหมือนเพลงดกก้นเลยนะคะ คล้ายๆท่านั้นเลยนะคะ อ่า นี้เราจะมาลองทำมือ ตัวแล้วก็ขาไปด้วย นับหนึ่งตามด้วยสองอย่าเผลอตดนะทุกคน อันนี้ขำเลยนะ <laughs> เออ อันนี้หยอกๆนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ นับหนึ่งไปสองอ่า เสร็จแล้วหนึ่งสองเสร็จแล้วต่อท่าเลยนะคะ ท่าที่สามนะคะ ให้เราเอาขากลับคืนมาอยู่ที่เดิมแล้วก็ มือชี้ขึ้นไปนะคะ มือขวาชี้ขึ้นไป มันจะเป็นท่อนที่ลองว่าแม่ยืนงงนะคะ แล้วก็มือซ้ายเท้าสะเอวเท้าแบบไหนก็ได้แล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะ เสร็จแล้วนี่คือสามและสี่ก็คือเอ็นหัวมาทางซ้ายและไปขวานับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถึงแปดครั้ง พูดง่ายว่าเราจะ ควงศีรษะเราไปให้รอบนั่นเอง แล้วก็มีการย่อด้วยนะ อ่า เริ่มจากตรงนี้นะคะ นับหนึ่ง ตามด้วย สอง ตามด้วยสามค่ะสามมือชี้ป้ายสี่เอียงหัวมาก่อนสี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคไหมคะ มีการย่อด้วยนะทุกคนนะ อ่าถึงแปดเสร็จแล้วเซตที่หนึ่งต่อไปเซตที่สองนะคะ แต่ก่อนขึ้นเซตที่สองนะคะ จะมีตัวเชื่อม ซึ่งเราเรียกมันว่าและก็คือการกระโดดเข้าแล้วก็มือเท้าสะเอวแบบนี้เนี่ยท่องว่าและนะคะทุกคนอ่าเท้าสะเอวแบบนี้นะคะ คือและนะทุกคนนะหลังจากและแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นเซตที่สองกันนะคะ ให้เรานำมือทั้งสองข้างขึ้นมาแบบนี้นะคะกำปั้นแบบนี้หันด้านหลังของมือออกมา พร้อมกับการ เราจินตนาการลูกตุ้มนะทุกคนแบบเนี้ยอ่า ปึ๊บพอตัวหนึ่งมาตีแล้วตัวหนึ่งก็ขยับออกเงี้ยนะคะ เหมือนลูกตุ้มเวลาที่เขาแขวนไว้อะนะคะ ทุกคน อ่าทำแบบนี้ แปดครั้งนะคะ แต่ว่าทำหนึ่งถึงสี่เนี่ยลงไปข้างล่างพร้อมกับมีการย่อลงข้างล่างนะสังเกตสะโพกด้วย อ่ะ ดูสะโพกก่อน ปึ๊บ ข้างไหนแกว่งออก สะโพกต้องไปตามข้างนั้น เห็นไหมคะ อ่า หนึ่งถึงสี่นี่ให้เรา อ่าย่อลงนะคะ หนึ่งถึงสี่ คือย่อลง แล้วก็ ห้าถึงแปด เนี่ยคือเอาตัวกลับขึ้นมาเหมือนเดิม พร้อมค่ะ ป้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะ เซตนี้ไม่ยากนะ ง่ายๆนะคะ อ่าทีนี้เราจะมาทวนตั้งแต่และนะคะทุกคน อ่า และ ตามด้วย อ่าลูกตุ้มค่ะ ถ้าลูกตุ้มไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะ เซตนี้เสร็จแล้ว อ่ะ ต่อไป ขึ้นเซตต่อไปเลย อันนี้คือไม่ยากเนาะ ขึ้นเซตต่อไปเลยก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ให้เราเบี่ยงตัวมาทาง ขวา เริ่มขวาก่อน มือ ให้กำปั้นสองอันนี้ แล้วก็ให้เอาตัวกำปั้นบนเนี่ย กำปั้นขวาเนี่ย ตีลงมาสี่ครั้งนะคะ ทำสี่ครั้งนะคะ อ่านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีการย่อเข่าด้วยนะคะ อาจจะย่อเข่าขวาซ้ายหรือสองเข่าก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเห็นหลายคลิปก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ อ่า ทุกคนก็เอาเลือกที่ตัวเองสะดวกนะคะ อ่า เดี๋ยวทวนกันอีกรอบนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ ห้า หก เจ็ด แปด ให้เราหันตัวมาทางซ้ายนิดนึงนะคะ พร้อมกับใช้มือซ้าย ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมคะ พอหันซ้ายก็คือมือซ้ายขึ้นเป็นตัวตีนะคะ พอหันขวาก็คือมือขวานั่นเองนะคะ ทุกคนง่ายๆนะคะ อ่ะ ทวนท่าตั้งแต่และอีกครั้งหนึ่งนะ ตั้งแต่และนะคะ พร้อมนะคะทุกคน เตรียมกระโดดนะ หนึ่ง สอง สาม และต่อด้วยท่าลูกตุ้มค่ะทุกคน เอามือขึ้นมาสองข้างค่ะ ทุกคนนับค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วยท่าตีเบี่ยงขวานิดหน่อยนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เบี่ยงซ้ายค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เซตต่อไปนะคะ ให้เรานำแขนทั้งสองข้างของเราเนี่ยเหยียดตรงลงข้างลำตัวแบบนี้นะคะ แล้วให้เราโฟกัสที่ไหล่ของเรานะคะ มันจะเป็นการ ยักไหล่ขึ้นไหล่ลงนะคะ ทุกคน อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ทุกคน โฟกัสที่ไหล่นะคะ อันนี้คือในส่วนของไหล่ ทีนี้ในส่วนของสะโพกก็เหมือนกัน ถ้าไหล่ไหนลงสะโพกจะไปไหล่นั้น อ่า นะคะ ทุกคน แบบนี้นะ มันจะเป็นไปตามไหล่ที่ลงนะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองกันเลยนะคะ อันนี้คือนี่เห็นไหมไหล่ขวาลงสะโพกขวาจะไปด้วย พอไหล่ซ้ายลงสะโพกจะแอนมาทางซ้ายนะทุกคน อันนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะ ถ้าใครไม่ทันก็สต็อปไว้แล้วก็ฝึกก่อนนะ ทีนี้เรามาลองทำมือพร้อมกับตูด หนึ่งถึงสี่ ลงล่าง ห้าถึงแปด ขึ้นบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็ทำอีกรอบนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จริงๆก็คือพูดง่ายๆว่าทำสองรอบให้มันจบท่อนมานั่นเอง แต่ว่าเราก็เห็นอีกหลายคลิปเนาะ เขาก็จะมีท่อนที่ หนึ่งถึงแปด หลังอะ่ะ มีที่แตกต่างไปก็มีนะคะ แล้วแต่ใครจะสะดวกจบแบบไหน คือจบแบบฟรีสไตล์ก็ได้นะทุกคนนะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มจากท่าแรกเลย นับ หนึ่ง อ่า ตามด้วยกระโดดก้นค่ะ สอง ตามด้วยชี้ใส่หัว สาม ตามด้วยควงศีรษะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วยท่ากระโดด และ อ่า แล้วก็ลูกตุ้มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เบี่ยงตัวขวาค่ะ เบี่ยงตัวขวานะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เบี่ยงตัวซ้ายค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ตึงแขนสองข้างไว้ข้างลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด อีกรอบหนึ่งค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ยังไงทุกคนลองไปซ้อมดูนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้นะคะ ถ้าใครจะฝึกก็อยู่ในลิงก์ด้านล่างตรงคำอธิบายของคลิปนะคะ โอเค ทุกคนลองไปฝึกกันดูนะ แล้วเจอกันค่ะ